ฟานไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ไม่มึงโตนน้ำไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมแล้วมื้อนี้เนาะครับเนาะผมกับบ่าวโอ๋คนน้อยไทยขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้พามา ใส่เบ็ดนะครับเนาะเป็นวันหยุดของบ่าวโอ๋นะครับเนาะ มาใส่เบ็ดอยู่คลองคลองข้างทางนะครับเป็นคลองน้ำไหลอยู่ตลอดเลยแต่ว่า หญ้านี่โอ้หกครับพี่น้องเบิ่ง รวมหัว รวมหัวบ่าวโอ๋เลยพี่น้องครับ เออคลองน้ำไหลตลอดเลยครับคลองนี่ เลยมาใส่เบ็ดปลอมลองเบิ่งใส่เบ็ดปลอมขาวๆเลยครับพี่น้อง ใส่กองโฟมมัดใส่โฟมมัดใส่หญ้าไว้เนี่ยใส่หญ้าขี้กระเดียนลองเบิ่งว่ามันสิ คือป่าบ้านเฮาบ่ อืมลองมาเบิ่งว่า มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยออกมาบรรยากาศ ออกมาบรรยากาศผู้เดียว เป็นวันหยุดของบ่าวโอ๋นะครับ ออกมาบรรยากาศเบิ่งก่อนนะนี่ว่า มีป่ามีหยัง คือบ้านเฮาบ่ อืมพี่น้องก็ยังค่อยรอเบิ่งนะครับเนาะว่าเป็นจังได เดี๋ยวบ่าวโอ๋สิมายามให้เบิ่งนะครับนี่เพิ่งใส่นะครับเนาะผมมาใส่ นี่หลังแรกเนาะครับเนาะ บ่าวโอ๋มายาม บ่รู้ว่าใส่ได้จักหลังเนาะครับเพราะมันหกคัก มันแหวกใส่ได้ซ้ำใดก็สิซ้ำนั่นเนาะครับเนาะมันหกคักอีหลี เดี๋ยว ยามมายามเดี๋ยวสิเป้าก็สิพามายามนะครับว่าสิมีหยังถือบ่นะครับเนาะ นี่ก็สิไปใส่ต่อไปก่อนครับ พี่น้องพี่น้อง ฟานพี่น้องฟานเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ เรียนเรียนเขาเนี่ยพี่น้อง ว้าวเห็นอยู่ข้างใน เนี่ยมันอยู่ป่าเนี่ย โอ้มองกันนะ หาลงไปเบิ่งมันไปยังไงยังไง ตื่นมาโอ้โห ไปยังไงกันตัว หญ้าหกคักเด้อพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็นไหมครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว แม่มึงโตนน้ำไปแล้วพี่น้อง โอ้ พูดอ่ะ แม่มึง พูดอ่ะ โดดน้ำเลยบางนึงอ่ะพี่น้องครับ โอ้ ตัวใหญ่ได้บางนึงอ่ะ ตื่นมาโอ้มันโดดลงน้ำไปพี่ได้บางนึงอ่ะ โอ้ ฝาก พี่น้อง ทาง YouTube ของเขานะครับเนาะ เออซอยเป็นกำลังแรงใจให้ซอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องครับเออมาโหก็ที่ พยายาม หาลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ